นี่ฮะ อันนี้จริงๆเป็นชุบซุปเปอร์แรกๆเลยที่ เรามาพึ่งพาอยู่ช่วง2ปีแรกที่เรามาอยู่ที่นี่ เพราะว่าใกล้บ้านเก่า แต่ตอนนี้พอย้ายไปบ้านใหม่เราก็พยายามหาซุปเปอร์อื่นที่มันใกล้บ้านนู้นมากกว่า มันดู นี่ถ้าเด็กๆกินก็อันนี้ไม่เผ็ด แต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำอันนี้ค่ะ อันนี้คือเลิศมาก เป็น spicy pork มาตำกันได้ ห่อละ 13.99 เหรียญ นี่นะ เราเห็นแม่บ้านญี่ปุ่นเขาใช้กันขวดสีน้ำเงิน แต่ว่าเราอยากลอง อันนี้เป็นสีอ่อน อันนี้เป็น extra fancy umami rich soy sauce เอาไหม soy sauce ที่บ้านหมดพอดีเลย ไปลอง มีทุกอย่างให้คุณเลือก ใครชอบกิน จอลลี่บี เนี่ยแนะนำเป็นซอสมะเขือเทศแบบ ออกหวานๆนิดนึง ไม่เปรี้ยวปี๊ด ไม่เปรี้ยวปึ๊ดเหมือนของฝรั่ง แล้วก็หอมๆดียี่ห้อนี้นะคะ สรุปเอาอันนี้ Filipino style ตรงนี้จะเป็นโซนของพี่ฟิลิปปินส์ ที่ฟิลิปปินส์เขาจะใช้นี่นะ เป็นคาลามาซี่ เหมือน ส้มจี๊ดของแบบจันทบุรีอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งก็อร่อยนะเขาไว้กินกับข้าวนี่แหละ เอาไว้เป็นเหมือนบ้านเรามีมะนาววางอยู่ข้างๆจานอันนี้เขาก็ใช้คาลามาซี่แทน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจีน นี่ไงอันนี้ไว้ทำหมูแดงได้ garlic hoisin sauce ก็มีของขวดเล็กขวดใหญ่ ก็บอกเวลาใช้มันก็ใช้ไม่เยอะหรอก ไม่ต้องซื้อขวดใหญ่ก็ได้ ไม่งั้นก็นู่นอ่ะกว่าจะหมด สารพัดซอส ก็มีอันนึงนะที่อยากบอกคือที่เนี้ยหา เวลาเราหาซอสซีอิ๊วดำหวานใช่ปะ บ้านเรามันก็จะเป็นแบบเหนียวเหนียวเนาะ แต่ไอ้ sweet soy sauce ที่เนี้ยบางทีมันจะเป็นแบบใสๆน้ำๆอ่ะ อันนั้นอยู่ต้องหาอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะชื่อยี่ห้อ ABC อันนั้นนะมันจะเป็นซีอิ๊วดำหวานที่มันเป็นหนืดๆอ่ะ นี่บรรดาเนื้อสไลด์ ก็น่ากินมาก แล้วก็ไม่แพงด้วย นี่ก็จะเป็นบรรดาเนื้อสัตว์ทั้งหลายไก่หมูเนื้อ แกะ ก็ถ้ามาซูเปอร์จีนก็จะมีทุกส่วนให้เราเลือก Hi. Can I have 2 pound? 2 pound. This one.
This is pork, right? Yeah, pork.
Thank you. ได้นะ
2 pound แต่ว่า
เกินแน่เลย <laughs> ตูดหมึก เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอโซนของทะเลซีฟู้ดอยู่ในนี้ ปลาแซลมอนที่ C&C เท่าที่ตะเวนดูซุปเปอร์ต่างๆมาที่นี่ดีที่สุด เช่นอย่างนี้ เนี่ยชิ้นแบบตรงส่วนที่ดีที่สุด 15 เหรียญ ชิ้นใหญ่ๆ แบบเนี้ยเอาไปทำ แซลมอนดองได้เลยอะเนี่ยอย่างเงี้ย ชิ้นที่แบบ หนาๆอย่างเงี้ย แล้วก็สดมาก สะอาด ไม่เป็นเมือกๆบางทีซูเปอร์ฝรั่งสู้ไม่ได้เลยนะ คือ turnover เขาไม่ได้สูงขนาดนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้กับอันนี้ สองอัน กะว่าจะไปทำเป็นแซลมอนหั่นเป็นเต๋าๆอ่ะ แล้วก็คลุกกับซอสศรีราชามาโยใส่ไข่กุ้ง แล้วทำเป็น poke bowl กินกับ สาหร่าย ยำสาหร่าย ในนี้ก็จะเป็นโซนปลาสด หรือไม่ก็ปลาที่อาจจะตายแล้ว แต่ว่าก็คือถ้าจะเอาอันไหนเนี่ย ก็ให้เขาแล่ให้ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะมีทั้งสองแบบก็คือ ถ้าไม่ต้องล้างควักไส้ควักพุงก็จะราคานี้ แต่ถ้าให้เขาควักไส้ควักพุงให้ด้วยก็ราคานี้ นี่กุ้งที่มามีบอก คือ จากที่กินกุ้งที่นี่มาทุกพันธุ์ทุกประเภทเนี่ย เกือบทุกประเภทที่มีขายเนี่ย กุ้งที่เป็น Tiger Shrimp เนี่ย คืออร่อยที่สุด เด้งตัวใหญ่ แล้วก็ไม่ได้แพงมาก ดีมากๆ เนี่ย ดูตัวดิ เทียบกับมือ คุ้มมาก ในขณะที่กุ้งขาว White Shrimp เนี่ย เนื้อมันเละ เนื้อไม่อร่อย ก็เคยซื้อไปช่วงแรกๆ จริงมันก็เหมือนกุ้งแช่กุ้งขาวบ้านเราอะ แต่ที่นี้มันไม่รู้อะเนื้อไม่อร่อย ก็เลยบาย พวกนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เขาหั่นเป็น ครึ่งตัวครึ่งของครึ่งซีกอะ fillet ก็จะหั่นไว้แล้ว แล้วก็หรือจะเป็นสเต็กแบบนี้ ซึ่งแบบนี้ไม่ชอบ ก็เลยไม่เอา มีหัวมีอะไรแยกส่วนหมด อันนี้เป็นพวกปู lobster เอาจริงก็ยังไม่เคยซื้อแบบเป็นๆอย่างนี้ไปทำเลยนะ ที่อยู่ในน้ำอะ กลัวไม่กล้าเอามันไปอบอะ
Medium size นะครับ
อ้าว
ไม่ใช่ไข่ใบใหญ่
วายเราอยากได้ใบใหญ่อ่ะ นี่ไง large size เป็นสีขาวแทน อ้าว ไม่เอาไข่อันเล็กอ่ะ <laughs> <laughs> เนี่ยไข่ที่นี่ส่วนใหญ่ถ้าไปซูเปอร์ฝรั่งก็จะมีแต่สีขาว เนี่ย large size ไข่ large size เอาวันนี้แพงกันนะ14 เอ้ย 11.99 30 ฟอง แต่วันนี้ไข่สีน้ำตาล ฟองเล็กไปหน่อย เอาสีขาวแทนไป รถเข็นที่นี่ก็จะเดี้ยงๆนิดนึง ที่นี่มีขายเส้นใหญ่ด้วย แต่บางทีมันก็เส้น ไม่ใหญ่อะ แล้วก็ ถ้าจังหวะไม่ดีก็คือมาเจอแบบที่มันน่าจะแช่แข็งมาแล้วอะ แช่ตู้เย็นมาคือมันไม่สดใหม่แล้วอะ ไม่อร่อย นี่ก็คือบรรดานมถั่วเหลือง นมงาดำทั้งหลาย ใครสายนมงานมถั่วเหลืองก็มาลองได้ นี่พูดไปไม่รู้เสียงมันได้ยินชัดแค่ไหนนะ เพราะว่าไม่ได้ตะโกน เดี๋ยวคนจะตกใจ <laughs> อันนี้ก็มาที่เต้าหู้ คือที่เนี้ยต่อให้เขาเขียนว่าเป็นเต้าหู้ไข่อ่ะ มันก็ยังมีความเป็นเต้าหู้เต้าหู้แบบมีความถั่วเหลืองเยอะอะ มันไม่เหมือนบ้านเราที่แบบเต้าหู้ไข่ก็คือ feel เต้าหู้ไข่จริงๆ เดี๋ยวไว้จะลองทำเอง นี่ไอ้ดอกเนี้ยเอาไปทำแกงส้มอร่อยมากทุกคน นี่ดอกนี้ ดอก cauliflower ภาษาไทยมันคืออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะป๊าป๊า ใช่เหรอ
กะหล่ำดอก
เออกะหล่ำดอก โอ้ตาย อันนี้ก็พาวละ 1.49 ไม่แพงด้วยเนี่ย เราไปทำ แกงส้มเด็ด ให้ดูคนบอกว่าวันนี้ซื้อไม่เยอะ นี่ก็ไม่เยอะนะ นี่ก็นิดเดียวเอง <laughs> ไอเดี๋ยวขอดูเต้าหู้หน่อยอ๋อเส้นเส้นเส้นนี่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  egg noodle เนี่ยเหมือนเป็นบะหมี่แบนอะบะหมี่เป๊าะอะลองไหมล่ะ วันก่อนลองอีกแบบหนึ่ง ยี่ห้อเนี้ยลองมาลองกันได้มันมีหลายแบบมาก มันมีทั้งแบบเป็นราเมง มีทั้งแบบ thick แบบ thin แบบ สารพัดอย่างอะ นี่วันนั้นลองอันนี้ก็ work อยู่ เด้งๆอยู่ จะเอาห่อเดียวหรือเอาสองห่อ ห่อเดียวก่อนกันนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาอันนี้ไปลอง เป็นบะหมี่เปาะนะคะ flat egg noodle แบบนี้ก็ดูน่าลองอ่ะ มันเป็นราเมง noodle สารพัดแบบเลย นี่ก็เหมือนเป็นบะหมี่ฮ่องกงอย่างนั้นน่ะ wonton noodle แต่บางทีเราไปลองแล้วเราไม่ชอบไง อันนี้ก็เอาไปผัดยากิโซบะ อร่อยอยู่นะคะ ง่ายๆ ทุกคนเต้าหู้แบบเนี้ยดีมาก อันเนี้ยมันจะมีหลายรุ่น มันจะเป็นแบบ medium firm แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยอร่อย คือมันจะเป็นแบบข้างในเหมือนเป็นเต้าหู้คัสตาร์ดอะเนื้อมันจะเนียนๆ มันจะเขียนว่าเป็น fresh smooth พอเต้าหู้ไหม จริงแบบนี้เคยกินบะหมี่แบรนด์ยี่ห้อนี้ ซึ่งก็ถือว่าโอเค ลวกอย่านาน แล้วก็มันก็จะยังเด้งๆอยู่ เผื่อใครยังไม่เคยลองลองได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะซื้อผักกาดขาวไปใส่ในแกงส้มเราด้วย ถ้ามาดูแผงผักตอนนี้ก็คือหน้าหนาวอยู่จะไม่เห็นผักบุ้งอีกต่อไปแล้วนะ เนี่ยอย่างซูเปอร์จีนก็จะยังเหลือรากแบบเนี้ย เหลือแบบตอมันอะใช่ถูกต้องนี่คือคะน้า
คะน้าน้ำมันหอย
ได้เอาไป แล้วใส่กับเนื้อก็ได้ เนื้อคะน้าน้ำมันหอย ถั่วงอกก็จะมีถั่วงอกที่เป็น soybean sprout กับ green bean sprout ที่แบบถั่วงอกที่งอกมาจากถั่วเขียว กับถั่วงอกที่งอกมาจากถั่วเหลือง ไม่เหมือนกันถั่วงอกหัวโตอ่ะที่คนเกาหลีชอบกิน เฮ้ย ใช่วันนี้หม่ามี้อยากหามะละกอ อยากกินส้มตำจากมะละกอ ดูดิว่าจะเจอไหมมะละกอ นี่ไงมะละกอ โอ้ my god เพราะบางทีมาเราไม่เจอนะ แล้วก็โหนี่มันลูกใหญ่ไปอ่ะ เอาลูกเล็กก็พอ เอาลูกนี้ไหม นี่เราเอาลูกเล็กพอ 2.97 เหรียญ อันนี้ฟักนะ เอาไปทำแกงจืดฟักได้อร่อยมาก แกงไก่ใส่ฟักก็ได้ แถวเนี้ยมันจะมีกะเพราโหระพา แต่ช่วงเนี้ยก็คือไม่เจอกะเพรานานมากแล้ว เจอแต่โหระพา อย่างนี้ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ไม่มีนะจ๊ะโหเอ้ยกะเพราอ่ะ นี่จะซื้อเห็ดอันนี้ติดตู้เย็นไว้นี่ไงป๊าป๊า เห็ดเนี้ยเอาใช้ใส่ตู้เย็นเก็บได้ไม่เสียง่ายอ่ะ ไม่ขึ้นรา เอาไว้ทำต้มยำ เดี๋ยวเรามาหา หอมแดงกัน ก็ประมาณนี้ถุงนึง เอาไหม โอ้เดี๋ยวนี้หัวไชเท้าเขาคุมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ป๊า เดี๋ยวนี้หัวไชเท้าเขาคลุมโอ้โหต้องขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่แล้ว เราอยากได้กะทิ กะทิเราหมด ปกติใช้ อร่อยดี อุ้ยมันมีเป็นแบบกะทิสำหรับทำขนมด้วยนะ เอาติดไปสักกล่องหนึ่ง แล้วก็กะทิแบบทำกับข้าวปกติ เอามาสัก4ก็ได้ป๊า มีอยู่ไซส์เดียวนั่นแหละ ไซส์เล็ก ไป เอามา4กระป๋องเลย เพราะว่าที่อื่นบางทีก็ไม่มีกระป๋องเล็ก นี่หลังๆชอบใช้กระป๋องนี้ ไซส์นี้ เพราะว่า มันไม่ต้องแบบโหใช้เยอะขนาดนี้ เงาะกระป๋องที่เด็กน้อยที่บ้านชอบ เอาไปอันนึงแล้วกัน นี่มามีเคยซื้อยี่ห้อนี้ ไปใช้ ถ้าใครอยากได้เนื้อมะพร้าวอ่อนๆ ยี่ห้อเนี้ย work มาก แหลมทอง มันมีเนื้อมะพร้าวอยู่ในนี้ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วย อ่ะ เดินอย่างเร็ว เพราะว่า ของจะเริ่มเต็มรถเข็นละ <laughs> บอกไม่ซื้ออะไรวันนี้ซื้อน้อย มันจะมีเส้นยี่ห้อหนึ่งของเวียดนามที่มันเหมือนขนมจีนที่สุดละ แต่ว่าเราจะเจอไหมนะ จำได้ว่าเคยซื้อแถวๆเนี่ย น่าจะอย่างนี้มั้ง ดูจากในรูปเนี่ย มันก็เหมือนกับไอ้ถาดๆที่เวลาเราไปกินที่ร้านเวียดนามอะเขาจะมีเส้นเหมือนขนมจีน ใส่มาให้เราด้วยอะก็น่าจะ work แหละนะ ใครชอบกินเฝอเคยลองพวกนี้ไหม ไม่เคยลองถามดู <laughs> บันโบฮูเนี่ย อันเนี้ยเป็นเมนูที่ มีขายเกือบทุกร้านเวียดนาม อร่อยนะ เครื่องก็เยอะหลากหลายดิ มีผงทำหมูสะเต๊ะผงทำหมูแดงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากลอง อ่ะ ครบ ลองผ่านช่องอื่นไหมเผื่อ นิมิตอะไรได้ นี่เป็นโซนมาม่าเกาหลี ญี่ปุ่น ทั้งหลาย โอ้มีบูดักยากิโซบะด้วย นี่มาตรงโซนญี่ปุ่นนะ ที่หมดคือเกล็ดขนมปัง แต่ไม่อยากได้แบบนี้อ่ะ อยากได้ที่เป็นเกล็ดแบบ นี่น่าทำเนาะ ซองมันทำให้เราอยากซื้ออะทุกคน แต่ที่บ้านมันยังมีอยู่เลยอ่ะ เอาไว้ก่อนนะ วันนี้เหมือนแคชเชียร์น้อยเหรอหรืออะไร
ไม่รู้ น่าจะ หยุดตรุษจีนอ่ะ
ฮะ เหมือนฝรั่งหยุดคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ป่ะ สรุปแล้วก็ นั่นแหละ ตามนั้น ได้มาหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าหมดหนี้กี่บาท คิดว่าหมดหนี้กี่บาท
ประมาณ
200
ไม่ถึง100
100อ่ะ เดี๋ยวดู ตอนนี้ซื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้าน ไปเก็บของแล้วก็รับเด็กออกมา แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกัน ตอนบ่ายสอง จองโต๊ะไว้บ่ายสองสิบห้า ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนซูชิแอนด์ทาโก้ที่แบบไม่เคยลองกิน ไม่เคยไปกินเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวลองไปกินดู โอ๊ยหนัก สรุปว่าหมดไป146เหรียญหมดนี่ Daddy ในกล้องจะเห็นควันออกปากไหม แต่หนาวมาก แต่ก็ใส่อย่างนี้มาก็คือตัวอุ่นอุ่นกรึบเลยนะ อยู่เอาอยู่ แดดแรงมาก เดี๋ยวไปเรียงของเข้ารถ แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน หลังรถเราก็จะมีถุงใหญ่ๆ ถุงอันนี้ซื้อจากอีเกีย work มาก ก็จะรวมของกระจุกกระจิก ใส่ถุงไว้แล้วเดี๋ยวไปถึงบ้านก็กาง wagon อันนี้ออกมา แล้วก็ยกทั้งถุงเนี่ยขึ้นรถ เรียบร้อยทุกอย่างลงถุงได้เกือบหมด ยกเว้นไข่กับทิชชู่ ถุงเนี้ยดีมาก ใครไม่มีไปตำได้ ไปกลับบ้านกัน